สวัสดีครับ คนไข้หลายคนที่มารับยาต่อมลูกหมากสังเกตเห็นว่าหลังจากเริ่มทานยาไปสักพักหนึ่งสมรรถภาพทางเพศเริ่มด้อยลง สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะความเสื่อมลงตามอายุของเราเองหรือเป็นผลข้างเคียงของยา ตัวคนไข้เองก็ไม่กล้าถามแพทย์ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังคำตอบกันครับคำตอบก็คือใช่ แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ยาต่อมลูกหมากกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีฤทธิ์ในการลดระดับฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งทำให้ต่อมลูกหมากมีขนาดเล็กลง ชื่อจะลงท้ายด้วยคำว่าสเตอไรด์นะครับ เช่นฟิเนสเตอไรด์หรือดูทาสเตอไรด์การลดฮอร์โมนมีผลทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ครับ ยาต่อมลูกหมากอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ชื่อลงท้ายด้วยคำว่าโลซินหรือโดซินนะครับ เช่นซิโลโดซินหรือแทมซูโลซิน ยากลุ่มนี้มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อรอบๆต่อมลูกหมากทำให้ปัสสาวะคล่องขึ้นครับ แต่มีผลข้างเคียงทำให้น้ำอสุจิไหลย้อนกลับ คนไข้เวลามีเพศสัมพันธ์ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนไม่สุด เหมือนทำแล้วไม่เสร็จทำให้เกิดภาวะ ED เกิดขึ้นได้ครับ เมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นเราจะมีวิธีในการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ ถ้าตอบแบบตรงๆเลยก็คือการหยุดยา ซึ่งคนไข้อาจจะมีเรื่องของสมรรถภาพทางเพศที่กลับมาดีขึ้น แต่ต้องแลกมาด้วยอาการของต่อมลูกหมากที่แย่ลง วิธีการแก้ไขวิธีหนึ่งที่ผมใช้บ่อยนะฮะก็คือเพิ่มยาที่ช่วยเรื่องการแข็งตัวองคชาตเข้าไปนะฮะโดยที่ยาต่อมลูกหมากตัวเดิมก็ยังคงอยู่ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะที่ปัจจุบันเรามียาต่อมลูกหมากประเภทหนึ่งนะฮะที่ช่วยทั้งเรื่อง ED ด้วย แล้วก็เรื่องของต่อมลูกหมากด้วย วิธีนี้คือการเปลี่ยนยาครับ แต่อย่างไรก็ดีเมื่อเกิดปัญหาขึ้นควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ